สวัสดีค่ะ FC ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะนางฟ้าแม่นเวอร์นะคะ สูตรเด็ดสลากรางวัลปังๆนะคะ วันนี้นางฟ้านำสูตรเด็ดสรุปดับมาฝากอีก 3 สูตรนะคะ มาต่อจากคลิปที่แล้วตามคำเรียกร้องของ FC นะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ เป็นหลักสูตรนะคะนางฟ้าเรียกสูตรนี้ว่าสูตรดับนะคะ หลักหน่วยข้างล่างงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะ เป็นสูตรเด็ดสรุปดับอีก 3 สูตรนะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 นะคะนำมาฝาก FC นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สูตรนางฟ้าเป็นสูตรเลขคณิตนำมาบวกลบคูณหารนะคะนำมาเป็นแนวทางเพื่อมอบความบันเทิงให้กับผู้ที่ชื่นชอบสูตรเลขนะท่องการคำนวณเลขนำไปเลือกซื้อสลากรางวัลเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ คนที่ชอบก็ฝากกดพิมพ์คำว่าปังๆนะคะ กดติดตามกระดิ่งตามนางฟ้านะ กดแชร์ให้นางฟ้าด้วยนะเจ้าขา หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ 4 นะคะ หลัก หน่วยข้างล่างนะคะ ดับ 1 นะคะ 1 ไม่มานะคะ หลักหน่วยข้างล่างนะคะ สูตรที่ 4 นะคะ ดับ 1 นะคะ 1 ไม่มานะคะ หลักหน่วยข้างล่าง เลขท้ายข้างล่าง 2 ตัวนะคะ หลักหน่วยนะคะ 1 ดับแปลว่าไม่มานะคะ ฟังให้เข้าใจนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็ฟังทวนไปทวนมานะคะ ให้เข้าใจและชมให้เข้าใจนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนำไปเปรียบเทียบเลขที่อยู่ในใจของท่านนะคะ 10 งวดมีพลาด 3 งวดนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ นางฟ้าแม่นเวอร์ นำคลิปมาฝาก FC นะคะ 3 สูตรนะคะ วันนี้เป็นสูตรดับนะคะ สูตรดับหลักหน่วยข้างล่างนะคะ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะ สูตรที่ 5 นะคะ ดับ 2 นะคะ 2 ไม่มานะคะ 2 หลักหน่วยข้างล่างนะคะ ดับไม่มานะคะ สูตรที่ 5 นะคะ อันนี้เป็นสูตรดับนะคะนางฟ้าเรียกสูตร คลิปนี้ว่าสูตรเด็ดสรุปดับนะคะ มีทั้งหมด 3 สูตรนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ 5 นะคะ 2 หลักหน่วยล่างงวดประจำวันที่ 1 ตุลาดับไม่มานะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนางฟ้าไม่สนับสนุนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมพิมพ์คำว่าปังๆนะคะ กดหัวใจ กดกระดิ่งติดตามนางฟ้านะคะ แล้วกดแชร์ให้นางฟ้าด้วยนะคะ นางฟ้าขอยอดล้านวิวนะเจ้าค่ะ เป็นสายทานน้ำใจให้นางฟ้าด้วยนะเจ้าค่ะ ใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ ใครชอบก็ติดตามนางฟ้านะคะ อีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรที่ 6 นะคะ เป็นสูตรดับเหมือนกันนะคะ ดับ 5 นะคะ หลักหน่วยข้างล่างนะคะ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะ 5 หลักหน่วยข้างล่างไม่มานะคะ ดับนะคะ สรุปรวมแล้วนะคะ อีก 3 สูตรนะคะ กับงวดที่แล้วนะคะ 3 สูตรนะคะ รวมเป็น 6 สูตรนะคะ ดับ 6 สูตรแล้วนะคะ ไม่มานะคะ เดี๋ยวนางฟ้าจะนำคลิปสูตรเด็ดมาฝากข้างหน้านี้เร็วๆนี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบก็พิมพ์คำว่าปังๆ แล้วกดติดตามนางฟ้าไว้ด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับตัวเลขนะคะ ขอให้ตัวเลขนำพาให้ท่านมีความสุขปังๆนะเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ